สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ๆขาคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hev Premium ด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น มาพร้อมกับสีดำสวยๆ ไฟหน้านี่ค่ะ โปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มีมาให้ครบ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยครบรอบคันเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ สำหรับสายไฟฟ้าสายประหยัดเนี่ยจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ สวยครบรอบคันเลยคันนี้ ด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันคมด้านข้างไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวานช่วงเย็นนี้เองค่ะพี่ๆขานะคะ เหลี่ยมสันคมนะคะ ไม่มีให้เห็นเลยพี่ๆ คันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ นี่ขอบ สิบแปด แบบ ทูโทน ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ Primacy สี่ ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะกับใช้เมืองไทยเลยนะคะ ด้านข้างนะ โลโก้นี่ค่ะ บ่งบอกถึงความเป็น ไฟฟ้านั่นเองนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยครบรอบคัน คิ้วกันศาสตร์เนี่ยมีมาให้ครบทั้งสี่บานเลยนะ ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะนะคะ ลงตัวมากๆเลยคันนี้ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยด้านใน โอ้โห พรีเมียมสมชื่อจริงๆค่ะพี่ขาเบาะแดงตัดสีดำสวยๆเลย คอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ คอนโซลแอร์นะ ตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็โครเมียมค่ะ เดี๋ยวมาดูน็อตกันนะคะ น็อตต่างๆไม่มีรอยแน่นอนค่ะพี่ขา เพราะว่ารถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำมาให้แบบลงตัวเลยนะ ใครที่หารถปีใหม่ไม่น้อย คันนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะ สวยมากเลยนะ น็อตต่างๆก็สวยครบเลยนะคะ แผ่นเพจ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะนะคะ น็อตต่างๆไม่มีรอยบุบลักยิ้ม ไม่มีรอยแกะงัดแงะคันไขใดๆ สวยเป๊ะทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ โอ้โห พี่ๆดูด้านท้าย ตรงกลางมีวางแก้วให้ด้วย แอร์แยกตอนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะ แอร์แยกมาให้เสร็จสรรพเลย น็อตต่างๆพี่ดูได้เลย ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆ มีวางแก้วให้ด้วยค่ะ นะสำหรับคันนี้นะ นี่ เบาะแดงสวยๆเลย ด้านหลังนะคะ ล็อกเด็กต่างๆ มีมาให้ครบคันเลยนะคะ สวยครบพร้อมใช้สำหรับคันนี้ เนี่ยใครหารถนะคะ เกรด A ต้องจัดคันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะด้านท้ายนี่ โลโก้ Corolla Cross นะคะอยู่ทางด้านท้าย กล้องบันทึกด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้ทั้งหมดนะคะสี่จุดเลยคันนี้นะ โลโก้ เอช อี วี อ่า ประตูด้านท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะโอ้สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในพี่ดูได้เลย ส่องเข้าไปค่ะ สวยพรีเมียมสมชื่อจริงๆคันนี้ ด้านท้ายมีไฟส่องสว่างให้ ถาดด้านท้ายมีมาครบเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูด้านใน อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ อยู่ครบทุกจุดค่ะพี่ๆคันนี้นะ เม็ดอาร์ต ร่องซีลยางเดิมแท้ทุกจุดเลย รับประกันได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอน พี่ๆดูได้เลย ร่องน้ำซีลยางต่างๆนะคะ เว้าโช้คฝาประตูท้ายไม่มีอิดแอดทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ สวยเดิม ไฟเดิมแท้ไทยคุยโตะเลยคันนี้ อ่าเดี๋ยวแอนจะขออนุญาตปิดให้ดูนะคะพี่ๆ กดปุ่มตรงนี้ได้เลย นี่ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ ใครชอบถูกใจเนี่ยเข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยค่ะพี่คะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ของทุกวันเลย สวยครบแดงตัดดำพรีเมียมมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะน็อตต่างๆก็ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆ ด้านท้ายตกแต่งด้วยสีดำตัดแดงนะคะ เบาะนะคะสวยๆนิ่มๆเลยนะคะ แต่เป็นเบาะหนัง อ่า สวยมากเลยคันนี้ กุญแจนะคะเป็นแบบ Smart Keyless ให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะแค่พกกุญแจไว้ก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ประตูฝั่งคนขับนะพี่จ๋า เม็ดอาร์ตต่างๆดูได้เลย นี่ สวยไล่เรียงมาได้เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ล็อกประตูล็อกกระจกหูกระจกมองข้างนะคะด้านมือจับเป็นสีโครเมียม นี่ น็อตต่างๆก็ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆสวยเดิม เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพี่ๆขา นะคะนี่เสาบีนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะน็อตทุกตัว อยู่ครบทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลยโอ้โหเดี๋ยวขอดูกุญแจหน่อย อ๋อกุญแจสวยมากเลยพี่ๆขา นะคะ นี่ มา ขออนุญาตสตาร์ท อ่า นี่คือติดเรียบร้อยแล้ว พี่ๆดูหน้าจอด้านกลางได้เลย นะคะ เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้น ตัวเลขได้เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอไม่มีเตือนใดๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนหน้าจอด้านกลางนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนได้ด้วยนะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะพี่ขานะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะเชื่อมต่อได้เลยพี่ๆดูได้เลยนะคะนี่ Android Auto นะคะ Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี นะคะ สามารถใช้งานเลยนะ ยู เอส บี สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ ข้อมูลรถต่างๆเนี่ยค่ะแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอุณหภูมินะคะ พี่ๆแอร์แยกอิสระนะคะสองฝั่งนะนะคะแยกได้เลยซ้ายขวา เย็นปรับเย็นร้อนปรับร้อนได้เลยนะคะ ด้านล่าง อ่าเกียร์ออโต้ มีกันลื่นมาให้ นะคะ สวยๆเลยนะ คอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black นะคะคาดกับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะเบรกมือไฟฟ้าด้านข้างมีวางแก้วให้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็นี่เบาะเท้าแขนได้นะคะ สวยครบทุกจุดเลยลูกค้าจ๋าใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะ ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ด้านบนนี่ไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี นะมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครชอบคันนี้ถูกใจคันนี้ รีบเข้ามาดูรถตัวจริง แล้วก็พร้อมทดลองขับได้เลยนะคะสวยๆรอบคันเลยนะสำหรับคันนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hev Premium ค่ะพี่ๆขาปี สองพันยี่สิบสี่ กับเลขไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปีใหม่ไม่น้อย มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะนะคะรับประกันแบตเตอรี่นะคะยาวๆเลยนะคะพี่ๆขานะคะสิบ ปีได้เลยนะโครงสร้างตัวรถเช่นกันนะคะเข้าศูนย์ต่อเช็คได้ทุกระยะเลยสำหรับคันนี้นะคะใครชอบถูกใจก็สอบถามเซลล์แอนเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ผ่อนยาวๆได้เลย แปดสิบสี่ งวดสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ